ดีใจจังเลยในที่สุดก็มีทรงผมมาใหม่แล้ว
ว่าแต่ว่าวันนี้พวกเราไปโรงเรียนพร้อมกันหมดเลยนะพี่ฝน
ใช่ไปโรงเรียนพร้อมกันหมดเลยแต่เดี๋ยวก่อน เหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างข้างหน้าแหละ
นี่เพิ่งจะสังเกตเห็นกันเหรอเนี่ยเราเดินมาเป็น10 นาทีแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนั่นปุ๊กปิ๊กโรงเรียนใหม่
โรงเรียนใหม่ที่ไหนก็โรงเรียนเมืองซากุระเหมือนเดิม
โรงเรียนเมืองซากุระเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคืออัปเดตใหม่
อัปเดตตรงไหนพี่เอกไม่เข้าใจ
มีต้นซากุระเต็มไปหมดเลยไง
จริงเหรอปกติก็มีต้นซากุระอยู่แล้วนี่นาพี่ฝน
แต่ก็ไม่เยอะเท่านี้ไงไม่เป็นไรหรอกนะตอนนี้ตื่นเต้นชะมัดเลยเรารีบไปที่โรงเรียนกันดีกว่า
ใจเย็นๆพี่ฝนใจเย็นเดินช้าๆหน่อย
<laughs> ตื่นเต้นจังเลยจะต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบเดินข้ามถนนจะได้ปลอดภัยนะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงนะ
เจ้าโบบอกว่ามีคนข้างในเขามีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ
ฮะเดี๋ยวก่อนมีใครเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้นเหรอ
บู
ว้าวสวยจังเลย
นี่เขาเปลี่ยนทางเข้าด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนฉันน่าจะรู้แล้วล่ะว่าใครเปลี่ยนแปลงไป
ใครเปลี่ยนไป
นั่นไงคุณลุงผอ.เปลี่ยนไป
ไหนพี่ฝน
เขาวิ่งไปไหนแล้วพวกเรา
เดี๋ยวเขาก็วิ่งมา
นี่ไงนั่นไงนั่นไงฉันเจอแล้วมาเร็วเข้ารีบวิ่งตามเขาไปดีกว่า
จริงด้วยคุณลุงผอ.เปลี่ยนชุดใหม่อย่างนั้นเหรอ
นี่ไงใช่หรือเปล่า คุณลุงผอ.คะ
ต้องใช่แน่ๆ
โอ้โห เขาเปลี่ยนไปมากเลยอย่างเท่เลยล่ะขอบอก
เอาสวัสดีทุกๆคน
นี่ไงคุณลุงผอ.คะวันนี้เปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่งั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะจ้าพอดีคุณลุงผอ.อัปเดตโรงเรียนก็เลยทำตัวให้ดูเท่ขึ้นนิดนึงอะเนาะ
จริงเหรอคะเนี่ยแล้วพวกเราล่ะคะพวกเรามีชุดมาใหม่บ้างหรือเปล่าคะ
เรื่องชุดมาใหม่นะเตรียมไว้ให้แล้วอยู่ในล็อกเกอร์ละมั้งเนาะ
จริงเหรอคะเนี่ย
จริงจ้ะ
มีชุดมาใหม่ให้กับพวกเราด้วย
ว่าแต่ว่าเดินข้ามยากเหมือนกันนะตรงเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะคะดูเหมือนกับว่าเพื่อนๆของเรายังไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนี่เธอคุณลุงผอ.เขาบอกว่ามีชุดมาใหม่ด้วยล่ะ
ใช่แล้วล่ะครับมีชุดใหม่เข้ามาเยอะแยะเลยนะ
จริงเหรอคะเนี่ยฉันไม่อยากรู้มาก่อนเลยนอกจากทรงผมใหม่แล้วมีชุดมาใหม่ด้วยเหรอ
ว่าแต่ว่าชุดมาใหม่เป็นแบบไหนกันเนี่ย
ดูเหมือนกับว่าน่าจะอยู่ในล็อกเกอร์นะ
งั้นเราไปดูชุดใหม่ในล็อกเกอร์กันดีกว่านะ
ล็อกเกอร์อันไหนกันล่ะมีอย่างเยอะเลยนะโรงเรียนเรานะ
ถ้าล็อกเกอร์ก็ข้างหน้านี่เลยไม่ใช่เหรอ
คุณลุงผอ.คะตู้ล็อกเกอร์อันไหนงั้นเหรอคะ
คุณลุงผอ.ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเขาบอกว่าวางไว้ให้ในล็อกเกอร์อะ
วางไว้ให้ในล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์โรงเรียนเราก็อย่างเยอะเลยเพราะฉะนั้นตัดสินใจแล้ว
ไม่เหรอพี่ฝน
เดี๋ยวเราไปตามหาชุดใหม่ในล็อกเกอร์กันดีกว่า
ลองไปดูซิมีชุดของพี่เอกหรือเปล่า
น่าจะมีอยู่นะขอบคุณมากเลยนะคะคุณลุงผอ.
ไม่เป็นไรจ้ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปเดินเวรต่อนะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะมาเลยค่ะเพื่อนๆพวกเรามีชุดมาใหม่แถมโรงเรียนของเราก็อัปเดตมีซากุระด้วย
เมื่อไหร่จะมีชุดแมวบ้างเนี่ย
น่าจะมีชุดแมวอยู่นะพวกปีก
อยากได้ชุดเท่ๆกับเขามั่งอ่ะ
ฉันคิดว่านะคะตอนเนี้ยที่ตู้ล็อกเกอร์น่าจะมีชุดมาใหม่อย่างเยอะเรารีบไปดูกันดีกว่าค่ะ
งั้นเราก็เปิดที่ตู้ล็อกเกอร์ของเราเลยใช่ไหมอ่ะ
นี่หรือเปล่า
มีไหมพี่ฝน
ในนี้ไม่มีแฮะ
หมายความว่ายังไงไม่มีอ่ะ
ตู้นี้ไม่มี
ตู้นั้นมีไหม
ตู้นี้ก็ไม่มี
มีหรือเปล่า
ตู้นี้ก็ไม่มี ตู้ไหนกันแน่เนี่ย
ล็อกเกอร์ไหนกันแน่นะ
หรือว่านึกออกแล้ว
อะไรเหรอพี่ฝน
น่าจะเป็นตู้ล็อกเกอร์ที่อยู่ในห้องเรียนแน่นอนแหละ
แล้วตู้ล็อกเกอร์ในห้องเรียนเรามีด้วยเหรอ
มีรับรองได้เลยว่ามี
สวัสดีครับทุกคน
เดี๋ยวนี่ไงตู้ล็อกเกอร์ที่อยู่ในห้องเรียนของเรา
มีจริงด้วย
เจอแล้วโอ้โห ชุดมาใหม่อย่างสวยเลย
แล้วพี่ฝนจะเปลี่ยนชุดนี้กันเลยใช่เปล่าเนี่ย
ใช่ทุกคนทุกคนตอนนี้พวกเรามีชุดมาใหม่แล้วล่ะ
มีชุดมาใหม่ด้วยเหรอจ๊ะ
มีชุดมาใหม่ตอนไหนเนี่ยฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องมาก่อนเลยนะ
ฉันเองก็คิดว่าชุดใหม่พวกนี้สวยมากเลยนะเธอ
ใช่แล้วล่ะจ้ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตามมาได้เลย
รอด้วยจ้า
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะทดลองใส่ชุดให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะ
พี่ฝนรอด้วยดิ
เริ่มต้นจากฉันก่อนได้หรือเปล่าคะเนี่ย
เปลี่ยนใครก่อนนะพี่ฝน
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะทดลองดูซิว่าเขามีชุดมาใหม่อยู่ในตู้ล็อกเกอร์จริงด้วยเจอแล้ว
ชุดอะไรนะ
นี่ไงว้าวชุดสวยจังล่ะ
โอ้โหอย่างเท่เลย
ตาฉันบ้างแล้วตาฉันบ้างนะคะเธอ นี่ไงเปลี่ยนให้กับทุกคนเลยก็แล้วกันเปลี่ยนเลย
ชุดสวยจริงๆเลยนะเนี่ยพี่ฝน
ตาฉันบ้างค่ะตาหัวหน้าห้องบ้างนะคะ
คุณหัวหน้าห้องจะออกมาเป็นแบบไหนกันครับ
นี่ไงนี่ไงจะเปลี่ยนให้กับทุกคนเลยก็แล้วกันนอกจากที่เราจะสามารถเปลี่ยนชุดได้ใหม่แล้วนะเรายังเปลี่ยนทรงผมแล้วก็สีผมให้กับเพื่อนๆด้วย
ฉันเองก็อยากได้ชุดใหม่เหมือนกันนะจ๊ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเดี๋ยวพี่ฝนจะทำการเปลี่ยนให้กับทุกคนเลย
ชุดออกมาสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย
ฉันก็อยากจะเปลี่ยนชุดเหมือนกันนะเปลี่ยนให้ฉันด้วยจ้า
ตอนนี้ทุกคนเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วยังอ่ะ
ยังไม่เรียบร้อยดีตอนนี้เหลือเพื่อนอีกคนหนึ่งนี่ไงเรียบร้อยแล้ว
แล้วเธอไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
จริงด้วยสินะพี่ฝนจะต้องเปลี่ยนชุดบ้างดีกว่าแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ฝนจะทดลองเปลี่ยนสีดูก่อนว่าชุดนี้สามารถเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า
หมายความว่าไงพี่ฝนชุดเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
ชุดนี้ดูท่าทางแล้วน่าจะยังเปลี่ยนสีไม่ได้งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเปลี่ยนทรงผมให้กับเพื่อนก่อนดีกว่า
เป็นยังไงมั่งอะพี่ฝน
อย่างสวยเลยสวยทุกคนเลย
ถ้าอย่างนั้นล่ะก็พาเพื่อนๆออกมาข้างนอกเถอะ
ได้เลยได้เลยมาแล้วค่ะทุกคนนี่ไงสวยงามมากๆเลยนะ
จริงด้วยสินะ ตอนนี้พวกเราใส่ชุดอย่างเท่เลยนะเนี่ย
ใช่อ่ะแล้วพี่เอกกับปุ๊กปิ๊กแล้วก็บ้ออยู่ไหนเนี่ย
ฉันก็อยู่นี่ไง
<laughs> นี่ไงชุดสวยไหมอ่ะ
บูบู
ปุ๊กปิ๊กบ้อว่าไงอย่างนั้นเหรอ
เจ้าโบบอกว่าสวยมากเลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนลืมอะไรไปบางอย่าง
ลืมอะไรอ่ะ
ลืมไปบอกเพื่อนชั้นอื่นไงว่าเขามีชุดอัปเดตมาใหม่
เอ้าแล้วเพื่อนชั้นอื่นเขาเปลี่ยนชุดแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่เปลี่ยนได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวพี่ฝนจะไปบอกเพื่อนๆก่อนก็แล้วกันว่ามีชุดมาใหม่ล่ะทุกคน
สวัสดีทุกคน
สวัสดีจ้าวันนี้พวกเรานะจะพาทุกคนนะไปเปลี่ยนชุดใหม่กันดีกว่า
พวกเธอเข้ามาทำอะไรกันเหรอจ๊ะ
คือว่าวันนี้เขามีการอัปเดตชุดใหม่นะคะเราสามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วย
จริงหรือเปล่าเนี่ยคุณครูไม่รู้มาก่อนเลยเนาะ
จริงๆค่ะเพิ่งจะอัปเดตใหม่ไม่นานนี้เองมาแล้วชุดอย่างสวยเลย
เปลี่ยนปุ๊บสวยปั๊บเลยเห็นเปล่า
ใช่นี่ไงเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยก็แล้วกันนะ
ฉันว่าชุดใหม่นี่สวยมากเลยนะ
ขอบใจมากเลยนะที่ทุกคนบอกว่าสวยนะ
พี่ฝน
หาว่าไงเหรอ
พี่ฝนเปลี่ยนไปเกือบทุกคนแล้วนะ
ใช่ทำไมเหรอ
แล้วพี่ฝนไม่เปลี่ยนชุดตัวเองเหรอ
จริงด้วยแฮะลืมไปซะสนิทเลยแต่เดี๋ยวก่อนเราจะต้องทำการเปลี่ยนชุดให้กับเพื่อนๆทุกคนก่อนดีกว่า
อ่ะเรื่องนั้นก็โอเคอยู่หรอก แต่ว่าชุดจะหมดอยู่แล้วนี่นะ
ชุดจะหมดแล้วเหรอ
ชุดหมดแล้วเนี่ย
ชุดยังไม่หมดหรอกมั้ง
จริงเหรอ
จริงด้วยแฮะ ชุดใกล้จะหมดแล้วนี่นาทำไงดี
แล้วทำไงอ่ะ พี่ฝนไม่ได้ใส่ชุดใหม่อยู่คนเดียว
พี่ฝนไม่ได้ใส่ชุดใหม่อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่เลย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีพี่ฝนไม่มีชุดแล้วนะ
กลับบ้านดิกลับบ้าน
กลับบ้านเหรอ
ถูกต้องเลยต้องกลับไปที่บ้าน
กลับไปที่บ้านแล้วจะมีชุดใหม่ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วสามารถเปลี่ยนชุดที่ตู้เสื้อผ้าได้แบบไม่จำกัดด้วยนะ
จริงด้วยแฮะลืมไปซะสนิทเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่า
แล้วคุณลุงผอ.เขาไปไหนแล้วเนี่ย
เขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละนั่นไงนั่นไง คุณลุงผอ.คะคือว่าชุดหมดแล้วค่ะแต่ขอกลับไปเปลี่ยนชุดที่บ้านก่อนก็แล้วกันนะคะ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวคุณลุงผอ.ขอวิ่งออกกำลังกายแถวนี้สักพักหนึ่งนะ
ได้เลยค่ะมาเร็วเข้ามาเร็วเข้ากลับไปที่บ้านจะมีชุดอย่างเยอะเลย
เอาเพื่อนๆไม่ตามมา
เดี๋ยวเพื่อนๆเขาก็ตามมาเพราะฉะนั้นนะนี่ไงตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนก็เข้าไปเปลี่ยนชุดใหม่ได้เลยนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่เอกรออยู่แถวนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
งั้นพี่ฝนไปเปลี่ยนชุดเลย
มาแล้วมาแล้วนี่ไงชุดมาใหม่เจอแล้วชุดนี้อย่างสวยแต่เดี๋ยวก่อน เหมือนกับว่าจะมีชุดอื่นอีกนี่นะ
ชุดอื่นอีกอย่างนั้นเหรอ
ใช่มีชุดอื่นอีกนอกจากชุดนี้นะ
หมายความว่ายังไงกันเนี่ย
เมื่อกี้นี้นะฉันเปิดตู้เสื้อผ้าดูแล้วมีชุดอื่นอีกนี่ไงเจอแล้ว
ชุดไม่เหมือนใคร
สวยจังเลยไม่อยากรู้มาก่อนเลยนะว่าจะมีชุดนี้ด้วยนะ
มีลายที่สวยงามมากๆเลย
ใช่ปุ๊กปิ๊กดูสิฉันใส่ชุดใหม่แล้วอย่างเท่เลย
ไม่ให้พี่เอกดูสิ
นี่ไงนี่ไงเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อย
เป็นยังไงมั่งพี่ฝน
มีชุดมาใหม่อีกชุดหนึ่งด้วย
หามีชุดมาใหม่กันเหรอ
นี่ไงเพื่อนๆดูแล้วค่ะชุดนี้ก็สวยเหมือนกันนะ
โอ้สวยเยี่ยมไปเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าตอนนี้ก็จะมีชุดอัปเดตมาใหม่ให้กับพวกเราเยอะเลยค่ะ
จริงด้วยสิคะถ้าอัปเดตเยอะขนาดนี้แล้วก็ฉันก็อยากเปลี่ยนใส่ชุดแบบนั้นมั่งจังเลยนะ
ได้เลยได้เลยงั้นเดี๋ยวพวกเรานะคราวหน้าเราก็เปลี่ยนใส่ชุดใหม่กันให้หมดเลยก็แล้วกันนะ
เป็นแบบนี้นี่เยี่ยมไปเลยนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ทำไมเหรอ
ของผู้ชายมีชุดมาใหม่หรือเปล่าเนี่ย
พี่ฝนคิดว่าน่าจะต้องมีชุดผู้ชายที่อัปเดตมาใหม่อย่างแน่นอนแหละ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องไปเดินกันแล้วพี่ฝน
ใช่เราจะต้องรีบกลับไปเดินที่โรงเรียนของเราแล้วล่ะนะ
แบบนี้สิสุดยอดไปเลยอย่างเท่เลยอ่ะ
ใช่สวยกันทุกคนเลย
บูบูบู
แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บุยบุย